ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณหน่อยไหมเพราะว่าหลายคนอยากจะรู้เอ๊ะหายไปไหนนาทีนี้คุณทักษิณเนี่ยควรจะกลับมาแล้วก็มีความเคลื่อนไหวทางการเมืองมาช่วยลูกสาวได้แล้วโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์กับตัวของฮุนเซนด้วยปรากฏล่าสุดมีความเคลื่อนไหวแต่ว่าไม่ใช่ตัวคุณทักษิณเองนะไปดูความเคลื่อนไหวของท่านนี้คุณจักรภพ
ค่ะ ค่ะ
โพสต์รูปน้องสาวก่อนน้องสาวคุณทักษิณโพสต์รูปคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกนะคะจริงๆวันนี้เนี่ย
ค่ะ
21 มิถุนายนตรงกับวันคล้ายวันเกิดอดีตนายกยิ่งลักษณ์อดีตนายกคนที่ 28 ของไทย คือคนแรกที่โพสต์อวยพรดูเหมือนจะเป็นคนแรกเลยนะข่าวของเราก็ไปไล่ไทม์ไลน์คุณจักรภพ เพ็ญแขอดีตโฆษกประจำสำนักนายกสมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ยโพสต์โซเชียลรูปคู่กับอดีตนายกยิ่งลักษณ์คุณจักรภพเนี่ยโพสต์รูปนี้นะคะแล้วก็อวยพรว่าป๊อปก็เป็นคู่ชีวิตของท่านนะป๊อปและผมขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยได้โปรดดลบันดาลให้ท่านนายกมีสุขภาพดีมีจิตใจที่ปลอดโปร่งและมีความหวังต่ออนาคตอันสดใสกราบขอบพระคุณครับอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าปีนี้เนี่ยยังไม่มีรายงานว่าคนใกล้ชิดของคุณยิ่งลักษณ์รวมตัวกันจัดงานเป็นตัวแทนในการร่วมทำบุญถวายผ้าไตรจีวรสังฆทานและภัตตาหารเพลเหมือนปีที่แล้วคือเป็นธรรมเนียมที่ทำกันทุกปี
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังไม่เห็นภาพการอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับคุณยิ่งลักษณ์ในคนของตระกูลชินด้วยนะคะ
แต่ทีนี้ภาพที่ต้องเรียกได้ว่าทำเอาหลายคนฮือฮานะคะเพราะว่า
เนี่ยคนอยากเห็นคนนี้
หลังจากที่เกิดเรื่องนะคะคลิปเสียงของนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนหลุดออกมาหลายคนเรียกร้องหาคนนี้ค่ะคุณทักษิณชินวัตรปรากฏว่า
ค่ะ
ทางด้านของ คุณจักรภพโพสต์ภาพนี้นะคะนอกจากภาพอวยพรวันเกิดคุณยิ่งลักษณ์โพสต์ภาพคู่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะไม่แน่ใจว่าเป็นแฟ้มภาพหรือภาพปัจจุบันนะคะโดยนายทักษิณเนี่ยใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนนะคะในภาพเนี่ยคุณจักรภพเขียนข้อความระบุว่าท่านนายกทักษิณสบายดีฝากขอบคุณที่เป็นห่วง
ค่ะ
คือจริงๆเนี่ยภาพถ้าไม่นับภาพเนี่ยที่เป็นภาพล่าสุดที่ถูกปล่อยมาโดยคุณจักรภพเนี่ยนะคะย้อนกลับไปในวันที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีการนัดไต่สวนคดีของคุณทักษิณเนี่ยก็จะเป็นภาพรถโรลส์รอยซ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เห็นแค่รถนะ
เห็นแค่รถตอนที่ไปทานข้าวแต่ก็ไม่เห็นตัวนะคะ
ค่ะ ก็มันมีกระแสข่าวเอ๊ะหนีหรือเปล่าหรือว่ายังไงยังกดดันกับเรื่องของกัมพูชาหรือเปล่าเพราะว่า
ค่ะ
หลายคนก็โหถึงขั้นบอกไปเช็คอินพนมเปญแล้วนะแต่ท้ายสุดเนี่ยคุณจักรภพดูเหมือนจะพยายามสยบข่าวให้ด้วยกันบอกว่าท่านยังสบายดีค่ะ